มันต้องมาตรงนี้ เป็นไงกูบอกแล้ว
มีคนรักกู มีแต่คนรักเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่องไอเทนกันนะคะขำอะไรวะ
ใครนะ
ช่องไอเทน เนี่ย ช่องเนี่ยเป็นของกูและ
เย
เนี่ย ช่องเนี่ยเป็นของกูแล้วจะบอกให้
เฮ้ยเล่นเล่นแรงสี่สี่เลยเหรอตาแรกของวันด้วย
พี่กูอะไม่เอาแล้ว มึงกลัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวกูโชว์
เออกลัวอะไร
ปา
สเต็ป เดี๋ยวกู
อ่ะ
เดี๋ยวกูโชว์สเต็ปตัวตึง
กูไม่ได้กลัว
กูอะตึงกว่าพี่กูอีก
กูไม่ได้กลัวกูนอนเล่นไม่ถนัดเนี่ย
มึงก็นั่งเล่นดี เดี๋ยวกูยิงหัวให้พวกมึงดูเป็นบุญตานะ
เดี๋ยวกูเล่นเป็นไก่ให้พวกมึงดูนะ
เออ
กูไปซ้ายไปขวา ไม่หัว
จะยิงแต่หัวเลย
เฮ้ยเฮ้ยมีสาวว่ะเยสเบอร์สองด้วย
มึงว่าเหรอ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยปกป้องสาวด้วยเดี๋ยวสาวตาย
มึงว่าเหรอ
สาวสาวหลังสาว
ได้ได้ได้
ในสาวอ่ะชอบนะ
ดาวดาวหนึ่งดาวหนึ่ง โอ้ยโอ้ยหมด
นอนอะไรตรงนี้เหรอลูกพี่
เฮ้ยเฮ้ยของกูโดนสอง
เฮ้ยเฮ้ย กูเจ็บ
ดาว
สอง
กูเจ็บกูเจ็บ
ห้าดาวดาวสี่ดาวสี่ดาวสี่
ไปกูพันยาก่อนพันยาก่อน
แป๊บหนึ่งขอปั๊มยาแป๊บ
เอ้า เฮ้ย
สวยสวยสวย ไปโอ้ตายเอ้า
ตายแล้วเหรอ
โอ้ย
เยี่ยไม่
เฮ้ยติดหัวแล้วติดหัวแล้ว เห็นไหม คือแบบแค่ยืนแบบนิ่งๆก็แบบตายแล้ว
ทำอะไรเลย
เออพอดีแบบกูมันตึงเกินอ่ะครับ
ไม่ได้ทำเลยไม่ได้คิวด้วย
เมื่อกี้กูท่องคาถานั่นน่ะ เมื่อกี้กูท่องคาถา เนี่ยนะสาว
เออสาวแบบ
กูอะแบก สาวไม่ได้แบกหรอกกูเนี่ยแหละแบก
กูยังไม่ได้คิวเลยชวน
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงคอยดู
มึงดูนะแม่กูด้วยกู
กูท่องคาถากูก็ได้คิวแล้วมึงคอยดู
อ่ะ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 จะเชื่อจะ
คอยดูเลยนะ เนี่ยสี่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวกูเก็บบทเองคอยดู เนี่ยติดไปแล้วที่สอง
ถ้ามึงร่วง
อยู่ตรงรั้ว เอ้ยเอ้ย
หลังเข้าเยสยิงหัวด้วยนะ อีเหี้ยหลังเข้า
อ้าว กูกำลังไปไหนไหนไหน
ชนชนตัวเดียว โอ้ตัวเดียวมันเจ็บแล้วยิงแค่สอง
น้ำลงไปแล้ว เป็นไง บอกแล้ว อย่าให้กูต้องใช้คาถา
เอ้าอัดตัวนะ อัดตัวนะ
อัดตัวอะไรล่ะหัวล้วนๆเลยเมื่อกี้
หมายถึงหัวตีน
หัวเข่า
ตายเฉย
มันมันอยู่ตรงบ้านแอลมันอยู่บ้านแอล
ไหนไหนอยู่ไหน ว่าแนวนี้นะ
เออด้านหน้าเนี่ยแหละแถวๆเนี้ยแหละเห็นมันวิ่งมาตรงรั้วมันกลัวคนตึงไง
เออ มันกลัวกูไง
กูกู
กูอะตึงกว่าพี่กูอีก
นั่นน่ะบ้านตรงนั้นน่ะด้านหลังใหญ่ๆน่ะชนมึงหันไปดิ
โอ้ยนี่จูเก่งจังวะ เฮ้ยออกมาดีมึงหวานเหรอ เอ้ยข้างบนหลังคาบนหลังคา
เอาดิชนยิงหัวดิ
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงอะไรเนี่ย
ตายว่ะ
ร่วง
ชุบก็เร็วกู
ไอ้เหี้ย วิ่งตาย
กูคานเป็นปลาเลย
วิ่งตาย
โอ้อีกนัดเดียวกูจะยิงตายแล้วแต่มึงมาลัดกูเฉยๆแหละเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่เบอร์เบอร์สองล้านนะ
เออ
เหี้ยไม่ได้เอาระเบิดมา
กลับ
มึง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  ข้างหน้ากูเนี่ย โหดนักเหรอโหดนักเหรอ โหดจังเลยก่อน
ใครดาววะ
มันไม่ได้ตึงมึงไม่ต้องกลัวมึงไม่ต้องกลัว
เยี่ยชวนนักแข่ง เขาไม่ได้
ก็ไม่ได้ตึงเฮ้ยล้าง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  อืม
เฮ้ยตรงนี้ตรงจุดเจ็บแล้วหนึ่งยิงได้ยิงได้เจ็บแล้วตรงจุดอ่ะ
อยู่
เดี๋ยว
โอ้โหแม่งไม่ได้ตึงหรอกก็แม่งแค่มาหลอยอ่ะก็ได้แค่หลอยอ่ะเออก็ได้แค่เชิงอ่ะ
เจอ
หรอกมันมันเล่นมันเล่นลุม
เออมันเล่นหลอยอะเนาะมันเล่นลุมอะอย่าให้ลุมบ้างนะ
พูดมากกว่าเบอร์สี่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูต่อยปากแตกไอ้สัส
เอ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็น
เล่นเหี้ยอะไรวะเบอร์สี่วะ
เกรงใจชุดกูด้วย
มาเมก็ซ้ำตกว่าเปล่า
<laughs>
โอ้
มึงดูชุดกูด้วย
กูแบบ
กูอะเปรียบกับสายน้ำ
เฮ้ยฟังกู
หัวนี่เน้นเน้นไอ้เหี้ย
ไหนไหนมันอยู่ไหน
เม็ดเดียว
ใครใครแม่โยนระเบิดวะจะตายระเบิด
เหี้ยรถ ไปว่า
นั่นไง เป็นไงกูบอกแล้ว
มีคนรักกู มีแต่คนรักเลย
กูมันตึงเกินอ่ะ
เฮ้ยเหลือตัวเดียว
กูมันตึงเกินอ่ะครับ
มันน่าจะอยู่ มันอยู่บนหลังคามั้ง
เอ้าแล้วเบอร์สี่
เฮ้ยมันวิ่ง กูสามมันไม่ทำเหี้ย
ก็กู
โอ้
กูมีไอวอลไหม
กูรอก่อนกูรอก่อนรอก่อนสาวลงไปสาวลงไปสาว เป็นไงแค่มองมันก็ตายแล้วอ่ะเออ
แค่มองก็ตายแล้วแหละ
เออกูมีตาทิพย์อ่ะ
เนี่ยคนนี้ไม่ทำอะไรเลยครับเนี่ย
เออ
กูมี กูมีไอวอลไหมกูมีไอวอล
เอออันนี้กูให้ลูกหนึ่งเออมันอยู่ข้างหน้ามึง
ครับ
อุ้ยด้านหลังหลังมาหลัง
กูตีหัวแล้วมึงแดงเถือกเลย
อ้าวตายว่ะ
หลังเข้าระวังหลัง
เชี่ย กูโดดลงมาแล้วมันไอ้นี่ว่ะ
อ้าว ตายว่ะ
เฮ้ยทีมไม่ทำอะไรเลยพวกมึงไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
อ้าว
มึงไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
ระวังหลังเข้า
ไม่อยากจงไม่อยากแอก
กูยิงมันดาวแล้วอ่ะมึงไม่ทำอะไรเลยโอ้มาหัวล้ออีกมาหัวล้ออีก
ทำไม ทำไม เฮ้ยมาช่วยสาวดีเฮ้ยสาวโดนยิงอะ
เออไม่มาช่วยเลยอ่ะ เออไม่ทำหาอะไรเลย
ตายไป
ดูดูไม่กระโดดโง่โดนเขายิงเฉย
เอ้า
ยิงหัวด้วยนะ
ไอ้ที่นี่ ไอ้นี่โป๊
ไหนวะ
ทำไมกูเล่นไก่จังวะ
เออนั่นดิ มันเปิดโปรเด้อ
ยังไม่ได้วอร์มเลย
เอาเลยเอาเลย
เย้ เจอสาวยิงหัว
เป็นไง สาวยิงหัว
เอาเรื่องว่ะ
นั่นไงสาวข้างล่างอ่ะ
สาวหลังสาวสาว
เอ้า อยู่ดิง่วงนอนเหรอสาว
นะ
ฮะ
เบอร์เบอร์เบอร์อะไรเนี่ยไม่ทำอะไรเลยแหละคนเนี้ย
เบอร์อะไร เบอร์ไหนไม่ทำอะไรเลย
เบอร์เบอร์สี่อะพูดมากไอ้สัตว์แหกแต่ปาก
เออเบอร์สี่
อะไรอะอะไรพูดสิใครครับไปครับ
เออเบอร์สี่ไออะไรอ่ะ ใบบุญอะไรอ่ะเออ
มีแต่คนลาก
ไม่ทำอะไรเลย
เฮียมีแต่คนรัก
ไม่ทำเลน
อยู่รักกูเลย ท้ออ่ะ
มึงมันไก่เองหรือเปล่าเออ กูอะยิงเอายิงเอา
ชน
ไม่เอา
เจ็บแล้ว อย่าชนมัน
แล้ว
กูอะยิงเอายิงเอา
มัน
ทำอะไรครับทำอะไรครับ
เอ้าไอ้เหี้ยอะไรวะ
หายใจทำไม
ไม่ทำอะไรเลยอะ มึงทำอะไรวะกูแทนที่จะชุบกู
เอ้ย ที่สองมันเนี่ยเหรอวะ
เออแล้วมึงดูผู้หญิงเล่นทำไมอ่ะ มึงดูมึงดูมึงดู
เดี๋ยวเลย ตอนนี้อะไรวะ
เดี๋ยวตาตา ตาหน้าแล้วกูเอาจริงแล้วเดี๋ยวกูโชว์สเต็ป อาร์ ยู โอ หนึ่งให้ดู เฮ้ยหัวดิสาวหัว
เยอะ ตั้ง โอ
หัว
เจ็ดตตาเอ๊ะ
โอ้โห น้ำตายเพื่อน เห็นแล้วสงสารเลยว่ะ
ยังห่วย แม่กูเออยัง
แอคจัดเลย เออมึงเพิ่งรู้เหรอมึงเอออะ
ฮะ
มึงเพิ่งรู้เหรอมึงเอออะ
อะไรครับอะไรครับผมแบบ
พวกมึงอะไม่ช่วยอะไรกูเลยกูอุตส่าห์ต้องขึ้นมาจากทะเลมาช่วยพวกมึงเลยนะเนี่ย
เยี่ยมเลย
กูยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย
อดทนไว้
นะ
เดี๋ยวกูจะกัดมาละ
ช่วยด้วย
มึงจะกดอะไรนักหนาวะ
เออบ้าเปล่าวะ
มึงอะไรเบอร์สี่
เยี่ยมเลย
มึงอะไรมึงจะพูดทำไมอะ
เยี่ยมเลย
เบอร์เบอร์เบอร์สามไม่กวนตีนเลย
เอ้ยอะไรวะเอ้า
เยี่ยมเลย
เอ้า เป็นเดียวไอ้
เฮ้ยมันอยู่ข้างหลังอ่ะ
ไปแล้วจ้า
เยี่ยมเลย
มึงไม่ทำอะไรเลยอ่ะโอ้โห
เออเบอร์สามไม่ทำอะไรเลยเบอร์สามไม่ทำอะไรเลย
ไม่มึงอะเบอร์สี่ไม่ทำอะไรเลยมึงปล่อยให้กูตายได้ไง กูอุตส่าห์แบบ
อะไรครับอะไรครับเบอร์สามไม่ทำอะไรเลยครับเนี่ย
เบอร์สี่อะไรไม่ทำอะไรเลย
วิ่งไงวะยิงไง
ไปฝนสู้เขาฝน
ช่วยด้วย
เออ
ช่วยด้วย
อืม
เอาเพื่อน แอคเออ
ไอ้เบอร์สามไม่ทำอะไรเลยเบอร์สองด้วย
มันก็ไม่ชนะหรอก เออไอเบอร์สี่อย่าพูดมากไม่ทำอะไรเลย
เบอร์เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเบอร์สามมาช่วยทีม
ก็แบบ ไม่ค่อยอยากเอาจริงเท่าไหร่อ่ะเออกลัวเด็กมันร้อง
ผมไม่โคตรเท่ เราให้ปาก
เป็นไงอะครับจากสี่สิบก็มาสามสิบเก้าอะครับกูคิวสองกูยังไม่โม้เลยมึงดู
เย้ยคิวเก้า กูคิวเก้าคนเดียวครับ
damage มึงด้วย โอเคนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วก็ใครอยากให้ทำคลิปแบบนี้อยากให้หนูมาทำคลิปแบบนี้อีกก็บอกกันได้คอมเมนต์บอกกันได้นะคะสำหรับวันนี้ไปละครับบ๊ายบาย